สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบทเรียนภาษาไทยกับคุณครูแลคต้าค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็ได้มีเนื้อหาเกี่ยวกับสระไอไม้มลายค่ะ ก่อนที่จะเรียนคุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ
ไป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 ไอ้ไม้มลายวางไว้ข้างหน้า ลำไยไฟฟ้าไรนาไตปลาตาไวใช้สระไอ ไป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 ไอ้ไม้มลายวางไว้ข้างหน้า ลำไยไฟฟ้าไรนาไตปลาตาไวใช้สระไอ ไส้ไก่ไส้ไก่ไส้ไก่ก็มีเสียงไอ ไข่ไก่มักมีกำไรทำไรมาไฟห่างไกลใจไหมว่องไวอยากใยทั่วไป ไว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 ไอ้ไม้มลายวางไว้ข้างหน้า เรไรชะไหนเฉื่อยชาเงยไคลไถนาใช้สระไอ ไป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 ไอ้ไม้มลายวางไว้ข้างหน้า ลำไยไฟฟ้าไรนาไตปลาตาไวใช้สระไอ ไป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 ไอ้ไม้มลายวางไว้ข้างหน้า ลำไยไฟฟ้าไรนาไตปลาตาไวใช้สระไอ ไส้ไก่ไส้ไก่ไส้ไก่ก็มีเสียงไอ ไข่ไก่มักมีกำไรทำไรมาไฟห่างไกลใจไหมว่องไวอยากใยทั่วไป ไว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 ไอ้ไม้มลายวางไว้ข้างหน้า เรไรชะไหนเฉื่อยชาเงยไคลไถนาใช้สระไอ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเพลงสระไอไม้มลาย เป็นสระเสียงสั้น เราจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลย คำที่หนึ่งไฟ มาจากฟอฟันประสมสระไอไม้มลายค่ะ ฟอไอ ไฟค่ะ ไห มาจากหอหีบประสมสระไอไม้มลาย หอ ไอ ไหค่ะ ไถ มาจากถอถุงประสมสระไอไม้มลาย ถอไอไถค่ะ ไฝ มาจากฝอฝาประสมสระไอไม้มลาย ฝอไอไฝค่ะ ไข่ มาจากขอไข่ประสมสระไอไม้มลาย และมีวรรณยุกต์เอกค่ะ ขอไอไข ไขไม้เอก ไข่ค่ะ ไก่ มาจากกอไก่ประสมสระไอไม้มลาย และมีวรรณยุกต์เอกค่ะ กอไอไก่ไม้เอก ไก่ค่ะ ต่อไปเราฝึกอ่านเป็นคำกันเลย คำที่หนึ่ง ไถนา ถอไอไถ นออานา ไถนา ลำไย ลออำลำ ยอไอใย ลำไย เตาไฟ ตอเอาเตา ฟอไอไฟ เตาไฟ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านนะคะ ไข่ไก่ ขอไอไข ไม้เอกไข่ กอไอไก่ ไม้เอกไก่ ไข่ไก่ ไฟฟ้า ฟอไอไฟ ฟออาฟา ฟาไม้โทฟ้า ไฟฟ้า สำหรับวันนี้เนื้อหาของเราก็ได้จบลงแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำใบงาน และทบทวนฝึกอ่านด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ